บรรยากาศดี คลื่นซัด บักอย่างแรง ถ่ายกับพระอภัยมณีนะ สวัสดีครับมื้อนี้เรามาเที่ยวหาดแม่รำพึง มื้อนี้บรรยากาศดี ลมแรง เพิ่นบ่ให้เล่นน้ำครับมื้อนี้ เพิ่นติดธงแดง คลื่น คลื่นแรงมากเลยครับ อากาศก็ดี ตอนนี้กำลังจะพาย่าง จุดชมวิว หาดแม่รำพึง บรรยากาศกำลังโรแมนติก ผู้คนกำลังมาออกกำลังกาย เสียใจ ความปลอดภัยครับ บรรยากาศดีคลื่นแรง ลมแรงไหม ว่าสิมาเล่นน้ำแหม โอ้ คลื่นแรงโพด